Видишь, макеты
เมลดา <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้อยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ สาย2หรือสาย3นะไม่แน่ใจ ตอนนี้มาเดินฝั่งผลไม้นะคะ
สวย ตอนนี้สวยจนไม่ใส่
อุ้ยลำไยพุ่มสวยแท้ อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง กุ้งเป็นกุ้งตาย
370จ้า
จ้อปลาหมึก เฮ้ยเฮ้ยดูหนวดปลาหมึก
ได้นะคะ เออ จ้ะ
โลละ180เลือกไม่ได้ เลือกได้
ส่งจากของตลาด
กินไม่เป็น
แต่ว่าต้อง
เขาเลือกกุ้ง โอ้ปลาสลิดนะคะปลาสลิด ปลาสวายแดดเดียวบ่ You want looking บาลึก ไป
Walking, looking.
เออได้เดินยก ปลานิลปลานิลปลานิล ตัวเบลเลอเลย ปลาดุกจ้าปลาดุกปลาดุก อูดอูดมานี่ เดี๋ยวอ่อนไหวอีกไปเจอหมู
เออเออไม่เป็นไร
<laughs> ไปเจอหมูเดี๋ยวก็อ่อนไหวอีก อ่ะคนนี้อะไร คนนี้เอาอะไรฮะ คนนี้อะไรคะ ของแห้ง ปลาทูปลาทู
อ๋อเป็นหมูมันค่ะ
ไก่ที่บ้านก็มีแล้ว
เออ
เย่หนจะกินอะไร
ไม่รู้ได้หมด
อยากกินต้มยำไหมพรุ่งนี้ทำให้ไป
มา
พรุ่งนี้กินต้มยำไหมต้มยำน้ำข้นเดี๋ยวทำไว้ให้
กิน
เออ
พรุ่งนี้เองจะไปเที่ยวไหนกัน
ไม่รู้ไม่ได้ไปมั้ง
กิน เพราะว่าทำเองมันเรา หลายอย่างเนาะซื้อบางทีก็ซื้อครบมันครบมาอันนี้คือ อันนี้
มีไข่เค็มด้วย ปลาเลิกปลาเลิก ปลาทู
มาออกมา
อุ้ย
โอ้อย่าลืมนะ
3 โล
เก็บไว้ก่อน3 โล
อ๋อบัวหิมะ
เยอะหน่อยออกเยอะมัน3 โล 100เอง
เมื่อก่อนหากินยากเนาะ อันนี้พัดกรอบปะเนี่ยพัดกรอบ
เออ เกาหลี
อันนี้จะเป็นฝั่งผลไม้นะคะ อะคาโดคาโด <laughs> อะคาโดคาโดผลไม้อันนี้ผลไม้นำเข้าแน่ๆเลย
สวย
เพียบเลย
อันนี้อาไซตามะ
อาไซตามะอาไซตามะ
โอ้แอปเปิ้ล
ลูกละ100 กว่าแน่เลย
60
สาลี่เตอ อันนี้ลูกเท่าไหร่คะ
120
ค่ะ120ในห้าง125แต่มันกรอบเด้อกรอบหวานแบบกรอบหอมอ่ะ หอมละมุนละม่อม <laughs> วงดนตรีเล็กๆเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างเขาก็กำลังตั้งกันนะตั้งยังไม่เสร็จเลยนะคะ ไอ้ด้าทำหน้ากวนตีนมากเลย <laughs> รองเท้า รองเท้ายักษ์ สวยแอบเบลมากเลย ฟุ้งฟริ้งตลอดเลย พิซซ่าพิซซ่า วันนี้พิซซ่าข้าวจี่ก็มี ข้าวจี่5 แถม 1
เนื้อบางเนื้อนุ่มครับ
ก็ตั้งยังไม่ค่อยเสร็จกันเนาะมีส้มตำนะคะส้มตำ ข้าวโพดข้าวโพด นี่หมาล่า อุ้ยหอยแครง อยากกินซูชิ อู I want eat บัว ซูชิซูชิ กินซูชิซูชิ บางร้านก็ยังตั้งไม่เสร็จนะ เกี๊ยวกุ้ง ของหวานอีกแล้วเจอของหวานอีกแล้ว โอ้ยเค้ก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 
เอาเค้กไหม
ไม่เอาอ่ะ ผัดหมี่ ปูเรียวาเชียวา แคปค่ะ ทองมันกุ้งทอดมันกุ้ง มีขนมจีนนี่ของหวานของหวานของหวาน ขนมครก ปลาเผาก็มีนะคะ ของกินเยอะมากกินไม่ถูกเลย You want chicken บู You want chicken? You want again? ค่ะมา อันนี้ ห่อหมก ไก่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 ตับไก่นะคะตับไก่ ของกินเยอะมากยาวไปถึงนู่นเลยสงสัยจะได้ถ่ายให้ดูไม่หมดแน่ๆเลย โรตีสายไหมอยุธยา ดูเขาผสมแป้ง ผสมแป้งสดๆเลย สดๆร้อนๆเลย เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้วเริ่มครึกครื้นแล้ว มันเชื่อม สมหวัง คอนเฟลก เกอรี่ เบเกอรี่น้อยน่ารักตะมุตะมิมาก ไก่เกา <laughs> ไก่เกาหลีไก่เกาหลี โอ้ยเป็นตัวเลย หมูเป็นตัวเลย โกเด้งชาบู ข้าวแกงทุกคน ข้าวแกง ข้าวแกงไหมจ๊ะ
No, I'm not saying why women can't fair.
อ่า
He's very
หมู
ร้านอื่นมีแป้งหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมร้านนี้แป้งล้วนๆเลยจ้า หมูก็มีเนื้อก็มีครับผมเนื้อล้วนเนื้อเอ็นครับคุณพี่จ๋าไม้ละ10
ล้วนเนื้อ
บาท
มีไก่ไหมไก่ไหมคะ
ไก่ไม่มีครับผมแล้วก็ครับผม
หมูปิ้งโบราณจ้ะ โอ้ข้าวกะเพรา ข้าวกะเพราไข่ดาวไข่ยางมะตูมน่ากินมาก ไก่แดงไก่แดงไก่แดง <laughs> อู้ ไก่แดง ไก่แดงไก่แดง chicken chicken red
Money.
แต่ว่า ไก่แดงนี่หนัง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  โครง ปีก อันนี้อะไรมันคะเนี่ย
ขาเป็นตูดค่ะ
ก้นมัน
ค่ะ
อันนี้เนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะ